ครับ มื้อนี้บ่าวโชคพาพี่น้องมาสวนครับ บ่ได้ไปหาเห็ดทางใดครับ หน่อไม้ก็บ่ได้ไปหาครับ ก็มาให้ปุ๋ยไผ่เลี้ยงสามฤดูครับพี่น้อง คือเก่าล่ะครับ เมื่อวานบ่แล้วครับ ฝนตกห่ำก่อน เฮ็ดได้คราวเดียวครับ เมื่อวานนี่เฮ็ดได้ประมาณครึ่งมื้อ บ่ายๆ ก็เข้าบ้านแล้วครับ ฝนตกฟ้าฮ้องครับช่วงนี้ ทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดน้อครับ ฝนตกแน่บ่ครับ ทางบ้านบ่าวโชคศรีบุญเรือง อำเภอศรีบุญเรืองก็ดีอยู่ครับผม ก็ตกเรื่อยๆ ครับ พอมีน้ำเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนครับผม บ่ถือว่ากับท่วมครับ หลังจากที่ให้ไผ่แล้วก็กอใดมันหนาก็ตัดแต่งออกครับพี่น้องนี่ครับ การที่จะเฮ็ดให้มันเป็นตาเบิ่ง เฮาก็ต้องแต่งออกครับ ถ้าบ่แต่งนี่ใหญ่เร็วแฮงครับ ปีหนึ่ง 10 กว่าลำครับ นี่ครับ บ่าวโชคก็ตัดไปครับพี่น้องครับ ตัดออกเทื่อละลำสองลำครับ กอหนึ่งก็สิเอาไว้ประมาณห้าหกลำนี่แหละครับผม เอาลำเก่าไว้นำที่มีใบครับ ที่มีใบกางเต็ม เอาไว้จักต้นหนึ่งครับ ครับ บ่าวโชคก็รื้อออกแล้วครับผม
ครับ ไผ่เลี้ยงนี่ก็หน่อใหญ่แล้วครับผมนี่ ถ้าปลูกได้ปีหนึ่งนี่หน่อส่ำแขนครับนี่ครับ คือสองหน่อนี่ครับ ตอนนี้ก็คือปล่อยลำไว้ก่อนครับ บ่ทันได้เก็บครับพี่น้อง จะเริ่มเก็บปีหน้าครับ ปีนี้ก็ไว้ลำก่อน ให้ต้นมันก่อใหญ่ มันแข็งแรงก่อนครับพี่น้อง เวลามันออกมา มันจะได้หน่อใหญ่ๆ